สวัสดีครับพบกับ PJ Channel ออนไลน์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัคร Moomall เพื่อสร้างรายได้นะครับหรือว่าสมัคร Pacer นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับให้เพื่อนนะครับไปขอลิงก์จากผู้แนะนำที่แนะนำเรามารู้จักกับ Moomall นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ คลิกที่ลิงก์ที่ผู้แนะนำของเราส่งมาเลยนะครับคลิกไปเลยนะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะครับเราก็กรอกเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรของเราที่ใช้ปัจจุบันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะรับรหัส OTP นะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ รอสักครู่นะครับเพื่อรับรหัสนะครับ เมื่อรับรหัสมาแล้วนะครับก็กรอกนะครับสมัครสมาชิกได้เลยนะครับจากนั้นนะครับ ก็จะ เข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ย้ำนะครับ เราต้องกด ตรงที่เป็น Pacer ตรงนี้นะครับเป็น Pacer ง่ายๆรับรายได้แค่ปลายนิ้วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่ว่าสมัครเลยตรงนี้นะครับ ถ้าไม่กดนะครับเราก็จะไม่เป็น Pacer นะครับ กดเลยครับ เห็นไหมครับจากนั้นนะครับเลื่อนนะครับกดตรงนะครับ apply now นะครับ ยืนยันนะครับกดยืนยันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับมาสู่หน้านี้ สังเกตดีๆนะครับผู้แนะนำของเรานะครับเห็นไหมครับผู้แนะนำของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับชื่อของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรายได้นะครับเดี๋ยว เราไว้ทีหลังนะครับ ข้อสังเกตดีๆนะครับ ดูผู้แนะนำนะครับโค้ดของฉันนะครับ อยู่ตรงโค้ดของฉันนะครับตรงนี้นะครับถ้าผิดนะครับไม่ใช่ผู้แนะนำคุณนะครับกลับไป คลิกตรงลิงก์ใหม่นะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็ใส่รหัสแนะนำของผู้แนะนำเลยนะครับ โอเคนะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ออกจากตรงนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็มาโหลดแอปนะครับ โหลดแอปนะครับใน Play Store นะครับหรือว่าถ้าค้นหาใน Play Store นะครับไม่เจอนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปขอลิงก์โหลดแอป Moomall จาก ผู้แนะนำของเราเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ผมโหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ แอปก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับกดเข้าไปนะครับจากนั้นให้เพื่อนๆนะครับล็อกอินนะครับกดตรงบัญชีตรงนี้นะครับ มุมขวาล่างนะครับบัญชีตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็ใส่หมายเลขที่เรายืนยันไปเมื่อกี้สมัครไปเมื่อกี้นะครับ ขอรับรหัสนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้หน้านี้แล้วนะครับ โอเคนะครับกดตรงที่ กดตรงที่ Member ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้รับรหัสใช่ไหมครับเรายังไม่ได้รับ ลิงก์นะครับแนะนำนะครับเราก็ยังเป็น Member อยู่นะครับ <coughs> การที่เราจะได้รับ การเป็น Pacer นั้นนะครับ มากดตรงนี้นะครับ เพื่อซื้อสินค้านะครับ Home นะครับเลือกซื้อสินค้าได้เลยนะครับถ้าเราเลือกซื้อสินค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการจ่ายเงินผ่านนะครับบัญชีธนาคารหรือว่า บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับแล้วก็ จ่ายผ่านแอปนะครับไอ้ mobile app นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขา นะครับก็จะให้เราไปยืนยันนะครับ ยืนยัน MP นะครับเห็นไหมครับ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับบัญชีนะครับบัญชีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมาหน้าบัญชีนะครับแล้วก็นะครับ ไปที่ต้องจัดส่งนะครับแล้วก็กด นะครับยืนยัน MP เลยนะครับในกรณีนี้นี่เราจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดยืนยันได้เลยนะครับยืนยัน MP ตรงนี้นะครับกดยืนยันปุ๊บนะครับเราก็จะได้ลิงก์สินค้าทันทีเลยนะครับลิงก์แนะนำนะครับหรือว่าลิงก์ที่เราจะไปโพสต์ขายสินค้าในMoomallได้ทันทีเลยนะครับ โอเคนะครับย้ำนะครับการที่เราจะสมัคร Pacer นะครับเราต้องกด สมัครเป็น Pacer ก่อน นะครับ ต้องกดตรงสมัครเป็น Pacer ก่อนนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่กดนะครับเพื่อนๆซื้อของเลยนะครับสมัครซื้อของเลยนะครับเพื่อนๆก็จะไม่ได้แต้มไม่ได้ MP นะครับไม่ได้ MP นะครับแล้วเพื่อนๆจะเสียโอกาสเสียเงินตรงนั้นนะครับแต่ได้ของนะครับได้ของนะครับได้ของแต่ว่า จะไม่ได้แต้ม MP ที่เราซื้อตรงนั้นนะครับเพื่อนๆต้องสมัครแล้วก็กด MP ตรงนี้เป็น Pacer ตรงนี้เห็นไหมครับจะขึ้นตรงนี้ นะครับถ้าเรา ซื้อของนะครับยืนยัน MP เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้นะครับ ลิงก์แนะนำขึ้นตรงนี้นะครับกับรหัสแนะนำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ